สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เรื่องจริงจากปากมดดำ มดดำลั่นกลางรายการ ในวันที่แตงโมไม่มีงาน แอนนาคือคนช่วยเพื่อนนะแม่ เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงหลังจากที่นักแสดงสาวแตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงครามนำมาสู่การสูญเสียดารามากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการ ภายหลังนางพนิดาสิริยุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโมนิดา หรือแตงโมภัทรธิดา เปิดใจในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 65 โดยคุณแม่เผยถึงกรณีการให้อภัยไฮโซปอและโรเบิร์ต และประเด็นการเยียวยา พร้อมเปิดเผยถึงกลุ่มเพื่อนแตงโม คือแอนนาฮิปโปนั้น ล่าสุดแฟนเพจมะลิพาขวัญสหวงศ์ได้โพสต์คำพูดของมดดำผ่านรายการแฉ ทั้งยังระบุว่า มดดำและน็อตกล่าวในรายการแฉ มกราโมไม่มีเงินแม่ มันมาบอกมดดำเองว่า มันไม่มีเงินเลย เสร็จแล้วปุ๊บ แอนนากับฮิปโปก็ช่วยกันหางาน ถึงไปยัดทุกรายการที่เป็นเพื่อนๆของพวกเรา เพราะทุกคนวันๆไม่ทำอะไร ถึงเอาแตงโมมาขายของไง ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปี โมมารายการนี้แฉบ่อยมากนะ ตอนแรกมีแค่ปิงปอง แล้วเอาแตงโมมาเสริม มาบ่อยมากนะ เพราะยัดไง แม้ผลงานของแอนนากับฮิปโป เพราะโมมันต้องผ่อนบ้านผ่อนรถไง พวกนี้พวกที่ไม่น่าไว้วางใจ มันหางานให้ลูกแม่ ไม่หักเงินด้วย วันดีคืนดี สมมุติแตงโมไม่มีงาน พวกนี้ก็ไปเอาของมาให้โมไลฟ์ขาย ประโยคสุดท้ายที่แอนนาคุยกับแตงโม ยังจะโอนเงินให้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ